วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2025 ทีมงานได้มีการประกาศอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวเกม iDentity V มากมายเลยฮะ โดยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำการสรุปเนื้อหาแล้วก็ไทม์ไลน์ครับว่าจะมีอะไรมาก่อนหรือมาหลังในช่วง 1-2 เดือนที่กำลังจะมาถึง ซึ่งการอัปเดตนี้มีทั้ง skin เครื่องประดับตัวละครใหม่แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย ดังนั้นเราควรจะต้องมีตัวช่วยครับและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่การอัปเดตทั้งหมดที่ทีมงานมีการประกาศออกมา ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะ ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับมาฟังได้ ด้วยความที่หัวข้อเรื่องเนี่ยมี 40 กว่าหัวข้อการอัปเดตเลยนั่นเองครับ เรื่องแรกครับนั่นก็คือกิจกรรมโหวต skin เก่าให้กลับมาวางขายอีกหนึ่งรอบ เพื่อนๆสามารถเริ่มโหวตได้แล้วในวันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 24 มีนาคม และในทุกการโหวตนั้นเราก็จะได้ของรางวัลติดไม้ติดมือไปด้วย 5 โหวตจะได้ทางด้านของจิ๊กซอว์นะ 10 โหวตจะได้ทางด้านของเกลือม่วง 15 โหวตจะได้บัตรปลดล็อก skin ม่วงแบบ 3 วัน และ 20 โหวตจะได้จิ๊กซอว์เพิ่มมาอีก 88 จิ๊กซอว์นั่นเอง ดังนั้นเพื่อนๆอยากจะให้ skin ไหนกลับมาก็สามารถไปโหวตได้แล้วฮะ ต่อมาในวันที่ 20 มีนาคมปี 2025 ครับ skin เครื่องประดับ แล้วก็สิ่งของอื่นๆเนี่ยจะกลับมาวางขายในร้านค้ากิจกรรม ใครที่มีทางด้านของสเปกตรัมเหลือๆอยู่เนี่ยก็สามารถจับจอง skin หรือว่าเครื่องประดับพวกนี้ได้เลยนั่นเองฮะนอกจากนั้นในวันที่ 20 มีนาคมนะฮะก็ใครที่มีบัตรกันแตกสำหรับสายลงแรงเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปครับ รวมถึงจะมีการเพิ่มระบบเช็ค ping ครับในหน้าล็อบบี้นะปกติเราต้องเข้าไปในเกมก่อน เราถึงจะรู้ว่าเอ๊ะเรา ping หรือเปล่าเน็ตเราเสถียรหรือไม่แต่ว่าทีมงานจะมีการเพิ่มการเช็ค ping มาที่หน้าล็อบบี้แล้วเอง หัวข้อที่ 3 เป็นเหมือนฟังก์ชันใหม่ครับมีชื่อว่า Layout Plaza ครับเป็นเหมือนที่ที่เราสามารถอัปโหลดหรือว่าแชร์ไอเดียของเราเข้าไปยังตัวเกมได้นั่นเองครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไง ซึ่งจะเปิดให้ใช้เนี่ยน่าจะประมาณเดือนเมษายนนั่นเองสำหรับโหมด Final Blowout เนี่ยจะกลับมาให้ทุกคนได้เล่นกันอีกหนึ่งรอบนะ แต่ก็จะไม่ได้อยู่ถาวรนะฮะ จะมีช่วงเวลาที่ให้เล่นได้อยู่ แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่จะหายไปนั่นเอง ซึ่งจะมีการเพิ่มการ์ดเข้ามาใหม่ด้วยทั้ง Hunter แล้วก็ Survivor ใครที่ชอบโหมดนี้เนี่ยตั้งตารอไว้ได้เลยวันที่ 20 นี้ได้เล่นแน่นอนครับคราวนี้เราขยับมาอีก1 week ครับนั่นก็คือวันที่ 27 มีนาคมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เนี่ยในวันที่ 27 ทีมงานจะนำกลับมาวางขายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญที่บังคับเรือโต๊ะนักวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่กระดานหมากล้อมเพื่อนๆก็สามารถจับจ่ายใช้สอยในวันนั้นได้เลย นอกจากเฟอร์นิเจอร์เก่าที่กลับมาวางขายแล้ว พวก skin ต่างๆ ก็กลับมาวางขายเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น skin ว่ายทวนน้ำเนี่ยก็จะกลับมาวางขายทั้งหมดเลยครับ จะประกอบไปด้วยทางด้านของ skin Hermit skin โจเซฟ skin เกชา skin Bloody Queen skin Mad Eye skin Mechanic skin นักกีฏวิทยา skin นักโทษ และ skin ของ Embalmer ซึ่งทางด้านของ Ivory Tower ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ มาเหมือนกันครับสำหรับหอคอยงาช้างครับสำหรับ skin นักเรียนชุดสีม่วงนั่นเองใครที่ยังมีไม่ครบ ยังไม่ได้สะสมเนี่ยก็สามารถจับจองในวันที่ 27 มีนาคมได้เลย นอกจากนี้ทีมงานจะมีการปรับเอฟเฟกต์ skin รวมถึงเครื่องประดับต่างๆ ของแต่ละตัวละครแต่ละ skin ด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดูฮะ
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing. La, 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can do anything. Just give me a mountain to climb. You sing. La, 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับการอัปเดตครับ นั่นก็คือในโหมด 8v2 ฮะหรือว่ารวมพลังผู้ล่านั่นเอง คราวนี้เนี่ยทางด้านของ 8v2 จะมีการเพิ่มเกี่ยวกับสภาพอากาศเข้ามาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่าพายุฝนหรือแม้แต่แผ่นดินไหว รวมถึงจะมีไอเทมเพิ่มเติมให้ทาง Hunter แล้วก็ survivor สามารถซื้อได้ คราวนี้เราต้องมารอดูครับเมื่อมีการอัปเดตนี้เข้ามาฝ่าย Hunter หรือ survivor ใครจะได้เปรียบ อัปเดตต่อมาครับเขาบอกว่าลูกแก้วการันตีครับจากเดิม 250 ลูกจะถูกปรับลงมาเหลือแค่ 200 ลูก ก็คือเมื่อเราสุ่มลูกแก้วกาชาถ้าเกิดเราเกลือจริงๆเนี่ยล้างตู้เนี่ยจะอยู่ที่ 250 ถึงจะได้ skin ทองถูกต้องไหมฮะแต่ลูกแก้วกาชาที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นไป จะมีการปรับจำนวนสูงสุดการล้างตู้อยู่ที่ 200 ลูกเท่านั้น ซึ่งทำให้เราเนี่ยเสียเงินน้อยลง สุ่มน้อยลงก็จะได้ skin ทองง่ายขึ้นนั่นเอง หัวข้อที่ 2 จะมีการแจกบัตรส่วนลดการเติมแอคโคหรือกระดุมแดงในวันที่ 27 มีนาคม ซึ่งจะแจกทั้งหมด 2 ใบด้วยกันฮะ หัวข้อที่ 3 ทีมงานจะมีการเพิ่มเกลือม่วงครับมาวางขายในร้านค้า เราก็สามารถซื้อแพ็กเกจพวกนี้ได้เลยนั่นเองฮะขยับมาที่วันที่ 3 เมษายนจะมีการวางลูกแก้วกาชาลูกที่ 3 ของซีซั่น 36 ครับ skin ทองเป็นของเอดาไซโคโลจิส skin ม่วงเป็นของศาสตราจารย์ แล้วก็นักร้องโอเปร่านั่นเองครับ โดยทีมงาน iDentity V จะมีการปรับ limit การสุ่มได้ skin ทอง 250 ลูกเป็น 200 ลูกตั้งแต่ลูกแก้วนี้เป็นต้นไปมีเอดาแล้วจะไม่มีเอมิลได้อย่างไรครับ ทางด้านของ skin ผู้ป่วยจะถูกวางขายแบบแพ็กเกจในร้านค้า โดยจะเป็น skin ทองพร้อมกับเครื่องประดับม่วง วางขายในวันที่ 3 เมษายนครับ นอกจากเอมิลที่มีการวางขายแบบแพ็กเกจไปแล้ว ทางด้านของ Wax Artist ก็มีมาวางขายแบบแพ็กเกจเช่นเดียวกันครับ จะเป็น skin ทองของเจ้า Wax Artist พร้อมกับเครื่องประดับม่วง วางขายวันเดียวกันเลยนั่นก็คือ 3 เมษายนต้องบอกเลยว่าวันที่ 3 นี่มากันแบบเบิ่มเบิ่มเลยนะ มีทั้ง skin ในลูกแก้วกาชา มีทั้ง skin แบบแพ็กเกจที่วางขายในร้านค้า ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าทีมงานหิวเงินมากเกินไปแล้วก็เขามีลูกแก้วกาชามาอุดปากเราด้วยตั้ง 20 ลูกแน่โดย 10 ลูกแรกนั้นทีมงานจะให้เนื่องจากวันครบรอบตัวเกม Identity Fight ส่วนอีก 10 ลูกนั้นเป็นการเฉลิมฉลองที่ตัวเกม Identity Fight ถูกบรรจุให้ทำการแข่งในกีฬาเอเชียนเกมนั่นเอง และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับในวันที่ 3 เมษายนทีมงานจะมีการเปิด map สาธารณะใหม่ครับคล้ายๆกับหอดูดาวท้องฟ้าจำลอง เพื่อนๆสามารถเข้าไปถ่ายรูปไปเต้นรำแล้วก็ไปจีบกันในนั้นได้เลยนั่นเองส่วนในร้านค้าก็จะมีการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่ด้วยนั่นเองฮะก็ใครที่อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เนี่ยก็สามารถไปจับจองได้เลยนะนอกจากนั้นก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยที่เราสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้นะฮะก็มีของรางวัลแจกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น skin กรอบรูปอาหารนะฮะเฟอร์นิเจอร์รวมถึงบัตรปลดล็อก skin ม่วงด้วยนั่นเองใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับโปรเจกต์ Gravity Moon ที่หลายคนพลาดไปครับอาจจะบางคนเพิ่งมาเล่นหรือว่าตอนที่มาวางขายแล้วยังไม่ได้ซื้อเนี่ยนี่จะเป็นโอกาสอันดีที่เพื่อนๆจะได้จับจองกันอีกหนึ่งรอบในวันที่ 3 เมษายนครับไม่ว่าจะเป็น skin ของเจ้าแมงมุมกาลาเทียแมรี่เมอร์เซนารีเพอร์ฟูเมอร์นอตันและก็ทอยเมอร์เชนนั่นเองใครยังไม่ได้ซื้อ skin ไหนก็เตรียมเงินเตรียมทองไว้ให้พร้อมครับ 3 เมษายนได้เสียตังค์แน่นอนนั่นเองสำหรับโหมด Copycat นั้นก็จะมีการเพิ่ม role หรือว่าบทบาทเข้ามาอีก 4 บทบาทครับ โดยจะเป็นทางด้านของนักสืบเนี่ย2บทบาท มีทางด้านของนักเลียนแบบ 1 บทบาทครับ แล้วก็เป็นผู้มาเยือนลึกลับอีก 1 บทบาทนั่นเอง เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าตอนเข้าเซิร์ฟเวอร์จริงครับ จะมีผลต่อรูปเกมมากน้อยขนาดไหน แต่จากที่ผมอ่านคร่าวๆเนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้ตัวเกมสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนฮะ คราวนี้เราขยับมาที่วันที่ 10 เมษายนอีก 1 อาทิตย์ให้หลังครับ ก็ต้องบอกเลยว่า skin ว่ายทวนน้ำจะกลับมาอีกหนึ่งรอบ โดยรอบนี้จะเป็น skin ของทนายหนุ่ม เขาจะมาในมาดของการไต่สวนอยู่ในศาลนั่นเองฮะ ใครที่อยากได้ skin นี้แล้วก็เตรียมเงินเตรียมทองไว้ให้พร้อม โดยทางด้านของ Ivory Tower ก็ไม่ยอมน้อยหน้าฮะ มาวันเดียวกันเลยนั่นก็คือ 10 เมษายนครับ โดยในรอบนี้จะเป็น skin ของกองหน้าที่มีชื่อว่า Touchdown นั่นเอง ต่อมาในวันที่ 17 เมษายนครับจะมีการ collab กันระหว่างตัวเกม Identity V กับ Eve นั่นเองครับ ซึ่งต้องพูดตามตรงครับว่าผมไม่รู้จักเลยว่า Eve เนี่ยคือซีรีส์อะไรครับ มีไปหาข้อมูลมาเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนว่าจะเป็นเกมแนวสยองขวัญครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าถ้าเกิดมีการ collab Identity V จะมีรูปแบบและมีหน้าตาออกมาแบบไหนนั่นเอง 17 เมษายนครับเหมือนจะมีในโหมดของเนื้อเรื่องนะเพื่อเพิ่มระดับความสัมพันธ์และแลกรับของรางวัลครับ ผมคิดว่าก็คงจะเหมือนโหมดเนื้อเรื่องทั่วไปครับแล้วก็ทำให้ตัวละครมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะฮะมีการพูดคุยมีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน แล้วก็จะได้รับของรางวัลของแต่ละตัวละครไปนั่นเอง ก็จะมีทางด้านของ novelist นักเขียนนิยายนะที่จะได้ไปมี entomologist ครับแล้วก็มีทางด้านของตัวนอตันหรือว่านักสำรวจแร่ด้วยนั่นเอง อัปเดตต่อมาจะเป็น hunter คนใหม่ล่าสุดฮะคนเร่ขายของมีชื่อว่าวาเลนติน่ายาก้านั่นเองครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะมีการวางขายในวันที่ 24 เมษายน โดยเว็บแรกที่ผมมองเห็นเนี่ยผมแอบนึกถึงแม่มดในนิทานสโนไวท์เลยฮะ คราวนี้ก็ต้องมารอดูว่าเมื่อเข้าสู่เซิร์ฟ Identity V แล้วตัวนี้จะมีความสามารถอะไร ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับ skin ทองหรือ skin ระดับ S ครับ feel ก็จะคล้ายๆตอนที่เสมียนหรือว่าเคิร์กมีการวางขายนะครับ ขายตัวละครใหม่พร้อมกับ skin ทองมันก็ดีอยู่เหมือนกันครับที่เราสามารถซื้อได้เลยนะ ใครอยากได้ก็ซื้อใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปเสียเวลาสุ่มกันอยู่นั่นเองครับ อัปเดตต่อมาจะเกิดขึ้นในวันที่ 30 เมษายนครับ จะเป็นวัน re-season ครับผมจะเริ่มซีซั่นที่ 37 ครับ เครื่องประดับ rank ระดับสีทองจะเป็นของตัว Explorer หรือเจ้าจิ๋ว เครื่องประดับม่วง 2 ตัวละครที่จะได้รับไปนั่นคือ Pharaoh Lady แล้วก็ Dream Witch นั่นเองสำหรับ skin ม่วงในเส้นทางตรรกะที่เราสามารถได้รับฟรีๆเมื่อเดินไปถึง 1,528 ก้าวจะเป็นของ Dream Witch หรือว่าแม่งูที่หลายๆ คนเรียกนั่นเองครับ ส่วนตัวผมว่า skin นี้ค่อนข้างจะสวยมากๆฮะดังนั้นใครที่เป็น main Dream Witch เนี่ยไม่ควรพลาดนะรู้ว่าใครอยากจะสะสมของฟรีเนี่ยก็สามารถสะสมได้เช่นเดียวกัน ส่วนไซเตอร์มีกาชาที่คุณไม่ควรพลาดฮะกาชาลูกนี้เป็นลูกแรกของซีซั่นที่ 37 ครับ skin ทองเป็นของสาวน้อย Little Girl ครับ skin ม่วงเป็นของเจ้าปลาหมึก แล้วก็นักอุตุนิยมวิทยาฮะต้องบอกเลยว่าสีสันสดใสดู colorful มากๆเลยนั่นเอง ส่วนภายในร้านค้าก็จะมี skin แชมป์ COA ของปีก่อนๆนำกลับมาวางขายครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทีมไหน หรือว่ายังไม่ได้จับจอง skin ไหนเนี่ย ก็สามารถจับจองได้เลยในวันที่ 30 เมษายน นอกจากนั้นยังมีการวางขาย skin ในโปรเจกต์ e-sport อีกด้วยนะฮะ ซึ่งรอบนี้จะเป็นคิวของลิลลี่หรือว่าเชียร์ลีดเดอร์แล้ว หลายคนที่รอคอยเธออยู่ก็เตรียมเงินเตรียมทองไว้พร้อม โดยเธอจะมาพร้อมกับเครื่องประดับประจำตัว ซึ่งเครื่องประดับนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวละครอื่นๆ ที่มีการปล่อยมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับสำหรับใครที่ซื้อ skin ก่อนหน้านี้ไม่ทันครับไม่ว่าจะเป็น Mercenary Antiquarian หรือแม้แต่ Prisoner เนี่ยทางด้านของทีมงานก็จะนำกลับมาวางขายอีกหนึ่งรอบเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นทีมงานยังมีการ spoil Hunter ประจำทีม OPH ในโปรเจกต์ eSport ด้วยจะเป็นใคร เราไปดูกันเลยฮะ
I try to find my own cause, forgetting what it was. Then I hear all your voices calling my name. When you're
Hey, what's up? Joker here. We're off to Hangzhou today. Time to pack up and get moving. Let's go! A fellow of infinite jest, Hollow Skull.
Not afraid just 'cause I know you're
<laughs> But you never would have guessed I used to be this skinny, huh? Oh, break time, finally. <laughs> All right, let's bid farewell to our old pal. I could be bounded in a nutshell and count myself a king of infinite space. <laughs> Catch you later, folks. I've landed in Hangzhou. Time to meet up with my new team. Oh. Hello!
ใช่แล้วล่ะครับ ตัว Hunter ประจำทีม OPH ก็คือเจ้า Smiley Face หรือว่า Joker ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมี 2 skin เหมือนกันนะ แต่ว่า skin ที่ปล่อยภาพมาเต็มๆเนี่ยจะเป็น skin ในร่างที่มีการสวมใส่ชุดเต็มยศกันมาก่อนเลยนั่นเองฮะคนนี้ผมถามทุกคนหน่อยสิ ตอนที่คุณดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยคุณได้สังเกตอะไรหรือเปล่า ผมว่าทีมงานเหมือนจะแอบ spoil skin ในโปรเจกต์ eSport เซตใหม่ให้พวกเราได้ดูกัน ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมีการบ้านให้ทุกคนได้ตอบคำถามกันครับ เพื่อนๆว่า skin ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นของตัวละครอะไรบ้าง เรามาดูกันต่อกับการ collab เดิมที่จะกลับเข้ามาใหม่ครับ จากข้อมูลที่ผมหามาเขาบอกว่า collab LINE Friends เนี่ยจะกลับมาในวันที่ 15สำหรับ skin เก่านะ และวันที่ 29 พฤษภาคม จะมีเซตใหม่ของ LINE Friends เข้ามา อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าข้อมูลนี้ผมได้มาจากญี่ปุ่นนั่นเองครับ ใน map ถ้ำทองที่หลาย ๆ คนลืมกันไปแล้วว่ามี map นี้อยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานได้มีการจับมาปัดฝุ่นใหม่ครับ และจะนำ map นี้ไปใส่ในโหมด Copycat วันที่ 22 พฤษภาคม เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในโหมด Copycat แล้ว ด่านนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนฮะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการปรับการได้คะแนนในการต่อสู้กันในแต่ละ map นะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ทางด้านของ Google ครับทำการแปลให้ทุกคนแล้วก็แปะเอาไว้ครับ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิป แล้วก็อ่านได้เลยนะว่ามีการปรับอะไรกันบ้าง คราวนี้ในส่วนการโหวต skin ดาวจรัสฟ้าครับก็ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนกฎกติกาด้วยนะฮะจากปีที่แล้วมีดราม่าในเรื่องการปั๊ม ID มาทำการโหวตนะฮะเพื่อจะได้ skin ที่ตัวเองต้องการครับตอนนี้ทีมงานก็มีการปรับครับตัวละครจะต้องมีเลเวล15 ถึงจะมีสิทธิ์ในการร่วมโหวต skin ดาวจรัสฟ้าได้นั่นเอง ต่อมา The Reaper จะได้รับการปรับความสามารถใหม่บางส่วนครับก็จะมีการเพิ่มทางด้านของตัวใบมีดหมอกเพิ่มเข้ามาครับตีไปก็จะมีการเจ็บเสี้ยวครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำสรุปเกี่ยวกับตัวนี้แยกมาอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนั่นเองฮะส่วนต่อมาก็จะเป็นของรางวัลสำหรับคนที่เล่นเกมนี้และล็อกอิน 2,500 วันครับต้องกดล็อกอินด้วยนะไม่ใช่เข้ามาไม่กดล็อกอินมันก็ไม่นับนะฮะก็จะได้รับทางด้านของตัวหลอดไฟ 888 หลอดไฟ ทางด้านของจิ๊กซอว์888 จิ๊กซอว์แล้วก็บัตรปลดล็อกเครื่องประดับระดับสีม่วงแบบถาวรไป 1 ชิ้น ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเติมหรือว่าสายเปย์เนี่ยก็จะมีทางด้านของรางวัลกลับมาให้เราด้วยครับมีทางด้านของตัวหลอดไฟครับ 8,000 หลอดไฟสำหรับคนที่เติม 600,000 แอคโคหรือกระดุมแดงครับมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทางด้านของช่องแชทด้วยฮะส่วนใครที่เติม 700,000 แอคโคเนี่ยก็จะได้หลอดไฟเพิ่มอีก 8,000 หลอดไฟ แล้วก็จะมีโปรไฟล์ของ Gardener แบบขยับได้มีกรอบรูปแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนั่นเองฮะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดครับสำหรับ skin pre-order รอบต่อไปจะเป็นของนอตันหรือว่านักสำรวจแร่นั่นเองครับเขาก็จะมาในโทนชุดสีขาวเลยนะฮะแล้วก็รอบๆที่เห็นเป็นมือเนี่ยก็คือนักสืบที่มีการวางขาย pre-order ไปก่อนหน้านี้นั่นเองฮะคราวนี้สุดท้ายจริงๆแล้วครับเกี่ยวกับโค้ดนั่นเองฮะสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปกรอกที่เว็บไซต์ด้านล่างได้เลยนะฮะก็จะได้รับทางด้านของลูกแก้วความทรงจำหรือว่ากาชาลูกเก่า 3 ลูกนั่นเองครับเผื่อไปสุ่ม 3 ลูกนี้อาจจะได้ skin ทองเครื่องประดับทองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในไลฟ์อัปเดตจากทีมงาน iDentity V นั่นเองนะฮะบอกเลยว่ามีมากกว่า 40 หัวข้อครับ เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงนะไม่ว่าจะเป็น skin เครื่องประดับ แล้วก็มีการปรับแต่งต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย โดยข้อมูลนี้ผมรวบรวมมาจากเพจจีน เพจญี่ปุ่น แล้วก็เพจอังกฤษนั่นเองฮะถ้าเกิดตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วย แล้วก็คอมเมนต์ได้นะถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรไป ผมจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่ผมพลาดไปนั่นเองฮะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ